สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องว่า การกู้ไฟแนนซ์นี่ว่ามันเป็นหยังคือกู้ยาก เป็นหยังคือผ่านยากแท้ เพราะว่ากู้เงินสด เพราะว่ากู้ เงินซื้อรถ แต่ว่ามันก็มีอาชีพแบบว่า เกี่ยวกับความเสี่ยงนี่ มันก็มีหลายอย่างครับ เป็นอาชีพเกี่ยวกับความเสี่ยง แต่ว่าก็สิพ่อใหญ่สิเว้าให้ฟังทุกวันเด้อ หนึ่งแหละพนักงานชั่วคราวหรือพนักงานฟรีแลนซ์ คือว่า ลูกค้ากลุ่มนี้ สิบอกว่ารายได้บ่แน่นอน บางเดือนก็20,000 30,000 40,000 50,000บางเดือนก็แทบสิบ่มีเลย คือว่าทางธนาคารนี่เพิ่นสิเบิ่ง statement เด้อ อาชีพกลุ่มนี้การแก้ก็คือวิธีแก้คือได้เงินมาปั๊บเอาเข้าบัญชีเด้อครับ พ่อใหญ่สิมาบอกทั้งว่า บอกข้อดีละอ่ะบอกข้อแก้ก่อน เอาเงินเข้าบัญชีซะ เอาเงินเข้า สมมุติว่าได้มาวันที่5ก็เข้าวันที่10ก็เข้า20ก็เข้าจังซี่ มันเขาสิได้ฮู้เอาเข้าให้มันเป็นระบบเลย จัก6เดือนเด้อ จัก6เดือนให้มันตรงๆเลยเข้าน้อยเข้าหลายก็ตาม เพราะว่าเขาเป็นฟรีแลนซ์ แบบนี้มีสิทธิ์ยื่นได้ครับมีสิทธิ์ยื่นได้ แล้วก็ เจ้าของกิจการโครงการก่อสร้างหรือว่า เป็นแบบว่าเฮ็ด รับ เหมาจังซี่นะ แบบว่าอันนี้ธนาคารเขาก็สิมองว่ามันเป็นอาชีพบ่แน่นอน ว่ายามมีงานก็ได้เฮ็ด ยามบ่มีงานก็บ่ได้เฮ็ด ก็ แบบนี้ก็ควรสิสร้าง คือพ่อใหญ่ว่านี่แหละอันแรกนี่แหละสร้าง statement ซะก่อน คันเปิดเป็นบริษัท ก็ควรสิมีประกันสังคมแหละอันแรกเลยประกันสังคมมีบ่ตรวจสอบได้บ่ เงินเข้าเงินผ่านระบบบ่มันเอาใส่ซองให้กัน คันเอาใส่ซองให้กันบ่เข้าธนาคารเลยนี่บ่อยู่ในเงื่อนไขของธนาคารเลยเด้อครับ ควรสิเอาเงินเข้าบัญชี แล้วก็ คันเป็นระบบบริษัทก็ซื้อประกันสังคมซะ ให้มันมี ขั้นต่ำปีหนึ่ง แล้วอาชีพที่เขาบ่เอาเลยอีกอาชีพหนึ่งเด้ออันนี้คือบ่เอาเลย คือตรวจสอบบ่ได้รายได้บ่มั่นคงนี่คืออาชีพพนักงานบ่อน ที่เป็นบ่อนถูกต้องตามกฎหมายบ่อนอยู่ฝั่ง ตรงข้ามเฮาก็ตาม อันนี้ธนาคารในประเทศไทยนี่บ่รับเลยเด้อครับ สิบอกให้เลยว่าบ่รับ คือว่ามันเป็นอาชีพแบบว่า ชั่วโมงนี้อาจสิมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอีกชั่วโมงต่อไปอาจสิบ่มีจักบาทก็ได้ นี่ คือธนาคารบ่ให้กู้ บาดนี้ก็ พ่อค้าหาบเร่แผงลอยคือว่าบ่อยู่กับที่ ขายเร่ไปเรื่อยจังซี่ ขายเร่ได้ไปเรื่อย ถ้าขายแบบว่าขายกับข้าวขาย บ้านเขาเอิ้นรถตรงเตงอ่ะ แขนข้างรถจังซี่ ขายนำหมู่บ้านจังซี่มีจุดหมายว่าขาย4หมู่บ้าน5หมู่บ้านตรวจสอบได้ทุกมื้อ อาชีพนี้ซื้อได้เด้อครับนี่อาชีพนี้ อย่าว่าบ่ได้ อาชีพแบบว่าขายรถเล่ไปนี่ ได้ ว่าในก็ อาชีพ หลักๆเลยที่ ต้องใส่คนค้ำประกันนี่ก็คือทหารกับตำรวจ ทหารกับตำรวจคนค้ำประกันนี่ ตำรวจค้ำตำรวจ ก็บ่เอาธนาคาร ทหารค้ำทหารก็บ่เอา ต้องเอาคนต่างหน่วยงานมาค้ำเด้อครับ อย่าคิดว่าซื้อบ่ได้ มาโลดมาหาพ่อใหญ่นี่ทหารตำรวจก็มาโลดพ่อใหญ่สิหาทางให้ อาชีพพนักงานฟรีแลนซ์ก็มาโลด มาได้ทุกอาชีพครับนี่ ที่พ่อใหญ่เว้ากันนี่กันสิยากก็หมู่แน่ก็สิมีอาชีพนี่แหละครับพนักงานบอลนี่แหละ คือมันบ่มีหม่องสิไปให้เลยนะครับมัน ซุ่มพ่อค้าขายของเล่ของหยังก็มาได้เลยนะครับ มาพ่อใหญ่สิวางแผนให้ มาซื้อนำพ่อใหญ่ก็ผ่านหลายคนแล้ว อย่าสิคิดว่าอาชีพแบบเฮามันสิขายได้บ่ ขายของรถเล่ไปจังซี่ ขายรถเล่ขอให้มีจุดมุ่งหมายขอให้มันตรวจสอบได้นะครับขายเข้าหมู่บ้านนี้ออกหมู่บ้านนี้ ทุกมื้อเฮาขายทุกมื้อ เงินเฮาเอาฝากซะฝากซุมื้อ มาหาพ่อใหญ่นี่ได้ครับออกได้พ่อใหญ่บอกได้เลยว่าออกได้ ถามว่าบ่มีอาชีพใดดอกครับสิออกบ่ได้อยู่นี่มาโลด บ่ว่าสิเป็นเกษตรกรเกษตรกรรม หมอลำ นักร้องหมอนวดขายของตลาดนัด ขายของตลาดสด ขายแนวอยู่แนวกินขายก๋วยเตี๋ยวข้างเซเว่นขายลาบขายส้มตำขายน้ำตก มาหาพ่อใหญ่ มาคุยกันสิหาทางออกให้จนได้พุ่นละรถนี่ บอกได้เลยว่ามาหาพ่อใหญ่บ่ผิดหวังดอก โทรมาเด้อครับมาบ่ถึก 0990480101พ่อใหญ่จอยยโส รถยนต์มือสองเพลง101หนองจอก มาหาพ่อใหญ่ได้สุแนวครับผม ขอบคุณหลายๆครับ